เนี่ยมาเปรียบกูใส่เณรคำนะคนละเรื่อง อย่ามาเปรียบนะเอาอันดีๆมาเปรียบกับกูไม่ได้ไง ทำไมต้องไปเปรียบกับเณรคำ แหม อย่ามาตรัสรู้กูเลย เขามีบารมีใหญ่แต่เขาก็มีกรรมเหมือนกันเพราะบารมีตัวนั้นมาก่อนมาทับถมเพราะไม่ได้เป็นนักปฏิบัติความมีความเป็นเนี่ยมันเป็นของเก่าเพราะงั้นแหละอย่าไปประมาทนะ มารพวกนี้ประจนหมดเลย มันจะทำเอาเนี่ยมันถึงผิดพลาดไปทำความชั่วความเลวเขาทำไมกูจะไม่รู้ กูหมดเนี่ยยายกูหมดกับเงินกับเณรคำนะไม่รู้กี่ล้าน เราทำบุญมันแต่เป็นโยมแล้วนะเราไม่ได้ว่านั่นคือการทำบุญส่วนเขาจะไปทำอะไรช่างเขาแหละ เราทำจบไปแล้วเนี่ยเป็นจาคะไปแล้ว นะ อย่ามาเปรียบเทียบเลยกูรู้จักตระกูลมันเลยด้วยเลย งั้นก็เรียกไอ้เมียงเลย รู้จักไอ้เมียงไหม ศรีธนญชัยนั่นเนี่ย ตอนเป็นเด็กเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นเด็กวัดเขาเรียกไอ้เมียง เรารู้จักเนี่ยเณรคำเนี่ยอยู่ๆมาพอบวชเสร็จกลายเป็นเณรคำไปแล้ว จริงไหม เราก็ไม่รู้ว่าเขาบรรลุหรือไม่บรรลุใครจะไปตรัสรู้ได้จริงไหมล่ะตอนนั้น งั้นจะไปเสียเงินไปทำบุญเหรอจริงไหม มันไม่ได้เขียนชื่อมันไม่ได้มีบาร์โค้ดนะบัตรอรหันต์เนี่ย มันเป็นปัจจตัง ฮะ พระสิ้นคิดพระสินทรัพย์เนี่ยไม่โง่ที่จะบวชมาทำลายตนหรอกกูเนี่ยทำมาตลอดชีวิตนะทำช่วยสังคมเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมาทำเอาหน้านะ แล้วชีวิตกูเนี่ยกูจะบอกให้เป็นโยมนะ ก้มหัวให้ช่างตัดผมเมีย นอกนั้นไม่มีทาง และกูก็สิโลต่อครูบาอาจารย์ไม่มีอะไรยิ่งกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กูถึงได้สละออกมา กูเลยมีกรรม กูก็เลยไม่ไหวแล้ว กูต้องบวชให้ได้กูต้องอยู่ให้ได้ในพระกาสาวพัสถ้ากูออกไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น มีสิ่งเดียวที่เอามาคุมกูได้คือผ้ากาสาวพัสและศีลธรรมเท่านั้น นอกนั้นถ้ากูไม่ได้ มาบวชเนี่ยนะ กูคงไม่ได้เป็นผู้เป็นคนหรอกถ้าไม่เจอหลวงปู่ศรี กูจะบอกให้ นี่เจอหลวงปู่ใหญ่เนี่ยหลวงปู่ศรีมหาวิโรเนี่ย นะนี่ จะไปขุดประวัติกูเราไม่ต้องขุดหรอกมาถามกูเนี่ยกูบอกไว้หมดแล้ว กูไม่ใช่คนดี นะแล้วก็ไม่ใช่คนเลว สิ่งที่ผิดพลาดเห็นไหมมันก็มีอดีตนะไม่ต้องไปพูดถึงนะกูยังไม่ถึงองคุลิมานหรอกแล้วชีวิตกูไม่เคยฆ่าคนด้วยเคยไปดักยิงคน ไป2 ครั้งไม่เคยได้ยิงเลย นี่มันจะไม่มีโทษในฆ่าคนรู้ไหม จริงๆอยู่นครปฐมนี่ครั้งหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ครั้งหนึ่ง นะไปดักอยู่จนฝนตกจนเปียกยันแจ้งอ่ะไม่มายิง อยู่นครปฐมก็เหมือนกันไม่ได้ยิง นี่เมื่อ30 ปีก่อนไม่ได้ทำความชั่วตัวนี้เลยเห็นไหมมันชีวิตมันจะได้บวช ฮะ มันไม่ได้ฆ่าคนเลยกลัว นะเนี่ยจับเรียกค่าไถ่ที่กูโดนจับพ.ศ. 2521เนี่ย4 คนจะฆ่าแล้วมัดใส่หินแล้วถ่วงน้ำ มีกูคนเดียวเนี่ยยืนยันห้าม5 คนกับกูใช่ไหม กูเป็นหนึ่งคนเดียวเนี่ย ยังเหลือไอ้นี้ยังมีชีวิตอยู่กูไปลากคอมาถามได้เลย นะ กูบอกห้ามฆ่านะ เห็นไหมต้องเอาลงมาส่งแล้วก็ปล่อยเขาไปหา ครอบครัวเขา โอ้ยถ้ากูไม่ห้ามนะพวกนั้นพกปืนหมดนะ กูเนี่ยบอกยานะ นี่ชีวิตกูเนี่ยไม่ได้ไปโหดร้ายขนาดนั้น นะ กูถือว่าเป็นงานกู นะเพราะฉะนั้นกูไม่มีนิสัยจิตใจกูดีงามมากคือพอกลับมาสู่สิ่งลึกๆเนี่ยไอ้หัวจิตหัวใจเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตเป็นจิตใจที่โอ้โหโอบอ้อมอารีมากกูเนี่ย จริงๆนะกูถึงไม่ได้ฆ่าคนไง นะทำไมมึงพูดเฉยๆล่ะ กูเห็นสึกไปเยอะเลยล่ะ ถ้ามันอยู่ง่ายขนาดนั้นแล้วสึกไปทำไมถ้าบวชแล้วมันรวยอ่ะ นะมาวันไหนมาเลยมีเงินค่ารถไหม พี่จะให้กูรถไปรับ มานัดบอกพี่กลับมาเลย อย่าพูดแต่ปาก พูดมันพูดได้จากการกระทำล่ะ การบวชเนี่ยอยู่ยากที่สุดแหละ